ดูคลิปแม่ออฟเมื่อกี้เนี้ย ว่าได้บอกป้าสวนผักแล้ว ป้าบอกตอนไหน ที่ป้าเรียกไปคุย ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะคือคุยคนละเรื่อง ไม่ใช่คุยเรื่องที่ว่าจะกลับวันนี้ตอนนี้ และที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าป้าคำใสไม่ปรารถนาดีกับลุงกับป้านะ เราเข้าใจเขาเรียกว่า คืออายุเยอะแล้ว ก็บอกกับป้าคำใสว่าเจ้าเยอะแล้วนะอายุเยอะแล้วลูกก็โตๆกันหมดแล้ว เจ้ายังต้องมาทุกข์ใจยังต้องมาต้องห่วงว่าเขา ไอ้พวกลูกอมพวกนี้เนี่ยทำให้ลูกเต้าเจ้าเป็นไปมาล้ำมาลอยอ่ะไปเดินไปเรื่อยๆหรือตาม คือด้วยอารมณ์แม่พ่อแม่เขาต้องอึดอัดใจลำบากใจอยู่แล้วแต่เขาก็ยังบอกป้าคำใสเลยว่า เราอายุขนาดนี้แล้วนะ เจ้าจะทุกข์อะไรนักหนา ลองไปบวชชีดูไหม
ทุกคนมีสิทธิ์ไปเมื่อถึงเวลา แต่ที่สำคัญคือต้องไปลามาไหว้ ไปลามาไหว้มันหมายความว่ายังไง เวลามาเนี่ยขออนุญาตถ่ายเขา ขออนุญาตถ่ายเขาขออยู่กับเขา เพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ของใครเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ตัวเองไลฟ์สดได้ตังค์ทำคลิปทำ YouTube ได้เงิน ได้ขายของได้ FC พออยู่แล้วอยู่ไม่ได้หรืออยากจะกลับบ้าน ก็ต้องลากลับบ้านดีๆ ต้องลากลับบ้านดีๆไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วหายไปเลย ไม่บอกเขาไม่บอกเจ้าของที่ไปแล้วก็เป็นยังไงล่ะ แล้วยังคือไปแล้วจะมองหน้ากันยังไง คนมันไม่ใช่อยู่ไกลนะ คนมันไม่ใช่อยู่ไกล คนอยู่ใกล้กันเนี่ยนะ <laughs> นั่นมันหมายความว่ายังไงนั่นมันหมายความว่าการเห็นแก่ตัว
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
เนี่ยก็คือป้าอยากจะรู้ความจริง กับบางอย่างที่มันอาจจะเป็นอันตรายกับลุงกับป้า ป้าก็เลยเรียกแกมาคุยจนได้ข้อสรุป ส่วนในการกลับบ้านกระทันหันเนี่ย ป้าไม่รู้ ลุงก็ไม่รู้ วันเสาร์เนี่ยวันเสาร์เรากลับจากกกอกมาถึงตรงร้านก๋วยเตี๋ยวตอนค่ำ แม่คำใสเนี่ยก็ยังอยู่ที่ร้าน ก็เล่นกับแอดมินน้อย แม่คำใสก็ไม่ได้บอกว่าลุงเอ้ยพรุ่งนี้เนี่ยพ่อจะกลับบ้านแต่เช้าเด้อพ่อจะกลับไปสักเดือนสองเดือน ไปดูลูกดูเต้ามันมาเริงเทิงเถิดแล้วมันเอาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้บอกอะไร คือเอามันจริงไหมแทนที่จะบอกตั้งแต่วันตอนเย็นวันเสาร์แล้วว่า เพราะทุกคนก็มากินข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันกลับมาจากกกอก แต่แม่คำใสก็ไม่ได้บอกแม่คำใสจะมาบอกในคลิปอะป้าดูคลิปแม่ออฟเมื่อกี้เนี้ย ว่าได้บอกป้าสวนผักแล้ว ป้าบอกตอนไหน ที่ป้าเรียกไปคุย ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคือคุยคนละเรื่อง ไม่ใช่คุยเรื่องที่ว่าจะกลับวันนี้ตอนนี้ แล้วที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าป้าคำใสไม่ปรารถนาดีกับลุงกับป้านะ เราเข้าใจเขาเรียกว่า คืออายุเยอะแล้ว ก็บอกกับป้าคำใสว่าเจ้าเยอะแล้วนะอายุเยอะแล้วลูกก็โตๆกันหมดแล้ว เจ้ายังต้องมาทุกข์ใจยังต้องมาต้องห่วงว่าเขา ไอ้พวกลูกอมพวกนี้เนี่ยทำให้ลูกเต้าเจ้าเป็นไปมาล้ำมาลอยอ่ะไปเดินไปเรื่อยๆหรือตาม คือด้วยอารมณ์แม่พ่อแม่เขาต้องอึดอัดใจลำบากใจอยู่แล้วแต่เขาก็ยังบอกป้าคำใสเลยว่า เราอายุขนาดนี้แล้วนะ เจ้าจะทุกข์อะไรนักหนา ลองไปบวชชีดูไหม ลองไปนั่งทำสมาธิดูไหม แบบตัดเวรตัดกรรมกับอะไรที่มันทำให้ครอบครัวเราวุ่นวาย คุยกับป้าคำใสเรื่องนี้ ไม่ได้คุยกับป้าคำใสเรื่องจะกลับบ้านฉุกละหุก และอีกอย่างหนึ่งป้าคำใสน่ะโกหกย่าชิ นี่คือชัดเลย ให้ดูผ่านไลฟ์สดเพราะว่าเห็นคลิปของแต่ละคนออกไปแล้ว บอกย่าชีว่าจะกลับรถทัวร์รถโดยสารพร้อมกัน แต่ย่าชีก็ไปรอตอนเช้า สุดท้ายย่าชีขึ้นรถโดยสารคนเดียวป้าคำใสกลับรถที่เข้ามาขนของ อันเนี้ย มันแสดงให้เห็นว่า มันมีอะไรลับลมคมในหรือมันเกิดอะไรขึ้นขนาดย่าชีป้าคำใสยังโกหกเลย นี่ไม่อยากจะพูดให้คนแก่แต่เวลาพูดอะไรเนี่ยนะป้าเห็นเขาเอาไปเล่นน่ะเขาตัดเอาไปเล่นเนี่ยชัยพลนั่นเป็นหมาไปแล้ว ไปทำอะไรให้เขาคนนั้นคนนี้หรือเปล่าด้วยนิสัยอารมณ์รุนแรงบ้างบ่นบ้างจุกจิกบ้าง ใช้งานบ้างเขาคอมเมนต์ว่าให้ชัยพลเนี่ย นะเพราะว่าไอ้ปกป้องไอ้ชอบให้ทุกคนไปดีๆดีๆแต่ตัวเองก็เป็นหมาเนี่ยมันตลอดเลย นะก็อยากจะบอกว่าปัญหาครอบครัว ป้าคำใสก็บอกปัญหาครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้บอกป้า ว่าจะกลับตี 2ตี 3นะว่าจะกลับพรุ่งนี้นะ ว่าจะกลับเป็นดงเป็นเดือนอะไรไม่ได้พูด ก็วันไหนอะก่อนป้าจะกลับกกอกตอนเช้าวันเสาร์อะป้าคำใสก็ยังเอาปูกับ ปูกับอะไรนะ มาให้ยกมาให้ป้ายกแล้วก็ ป้าคำใสจะไปปล่อยปูปล่อย มีปูกับอะไรนี่แหละ แกจะไปปล่อยแกก็ไม่ได้บอกว่าแกจะกลับ เนี่ยเอาความเป็นจริงมาพูดกันเนี่ยมันอาจจะเจ็บปวดอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคน แต่พูดให้มันชัดเจนว่าจะกลับไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวอันนี้ป้าเข้าใจถ้าอยู่ตรงเนี้ยแล้วบางทีลูกอมมันทำให้ลุงป้าเดือดร้อนเนี่ยเป็นห่วงลุงกับป้ากลับบ้าน อันนั้นป้าก็เข้าใจ แต่ให้บอกความเป็นจริง ไปได้ไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าบอกป้าแล้วป้าไม่คุยกับลุงมันไม่ใช่ขนาดป้ายังตกใจเลย กำลังคุยกับแม่น้อยอยู่ ลุงโทรมาเราก็นึกว่าลุงเรียกไปกินข้าวแต่ที่ไหนได้ลุงบอกว่ามาดูมาดู รู้ไหมเนี่ยป้าคำใสกลับบ้านเก็บของไปเกลี้ยงเลย ป้าก็ยังงงป้าคำใสที่พูดในไลฟ์เนี่ยนะเพราะว่าเห็นทุกคนเห็นกันไลฟ์สดแล้วก็บอกไปในคลิปแล้ว ไม่ชัดไม่ชัวร์ ก็อย่าไปพูดให้มันมั่วไป คนเขาจะมองใครคะมองเนี่ยมองตะพลนี่แหละมองไม่ดีไม่งามไปแล้วมองเป็นหมาอีกตัวไปแล้วหลายครั้งหลายคราที่ปัญหาส่วนตัวของยูทูบเบอร์ ทำให้ลุง กลายเป็นคนไม่ดีในสายตาของหลายๆคน หลายครั้งเลย ที่ป้าไม่พูดน่ะตั้งแต่วันที่รู้ว่าโอเคขนของกลับน่ะเพราะว่าป้าเห็นว่า ลุงฟื้นกับแม่คำใสน่ะ เป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วไม่อยากจะพูด แล้วก็บอกกับลุงอยู่ว่า ให้ลุงรอให้ป้าคำใสพูดไปก่อน แกพูดยังไงแล้วก็ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่พูดเราค่อยว่ากัน เราก็ปิดข่าวไว้ให้แต่ลุงก็คงไลฟ์เมื่อคืนนี่แหละก็มีออกมาแต่ความเป็นจริงมันคือตรงนี้ นะ เข้าใจไหมแล้วก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจลุงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ออกไปเพราะว่าต้นสายปลายเหตุเป็นเพราะว่าลุงเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ คือตัวเขาเองเนี่ยอยากให้ทุกคนออกไปด้วยภาพพจน์ที่ดี จนเขาเนี่ยดูไม่ดี ในสายตาของคนอื่นเพราะว่าไอ้ปากมันก็ยิ่งได้ร้ายอยู่ หลายต่อหลายคนที่เวลาหน้า <laughs> กล้องก็รักลุงป้าดีกับลุงป้าพอลุงป้ากระทบนี่กระทบหน่อยอ้าวลุงป้าเป็นคนอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยน่ะ ก็อยากให้เข้าใจ อันนี้ไม่ได้ว่าป้าคำใสนะ แต่ชี้แจงให้เข้าใจเหตุผล ว่าไม่ได้บอกว่าป้าคำใสจะกลับ ป้านี่แหละบอกว่าถ้าหากว่าปัญหาน่ะในครอบครัวน่ะมันเคลียร์ไม่ได้ก็ให้กลับไปดู แล้วไอ้ปัญหาที่มันเจอในนาเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยนะเกี่ยวกับลูกอมเนี่ย มันสงสัยมันอะไรเนี่ยป้าคำใสก็สารภาพกับป้าหมดแล้ว ป้าบอกว่า ถ้ามันอันตรายกับลุงกับป้าตรงเนี้ย ถ้าจะเลิกเราจะช่วยเราช่วยกันดูแล ช่วยกันสนับสนุน แต่ถ้ามันเลิกไม่ได้ ก็ต้องกลับบ้าน ค่อยๆไปเคลียร์กันเอง ไปดูแลกันเอง ไอ้ที่ไม่พูดเพราะอะไรเพราะห่วงเพราะว่า แม่พ่อฟื้นกับแม่คำใสนะอายุเยอะแล้ว ป้าก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่ว่าไอ้การที่กลับไปโดยแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ย ไม่ได้บอก ป้าก็ไม่รู้
ทุกคนมีสิทธิ์ไปเมื่อถึงเวลา แต่ที่สำคัญคือต้องไปลามาไหว้ ไปลามาไหว้มันหมายความว่ายังไง เวลามาเนี่ยขออนุญาตถ่ายเขา ขออนุญาตถ่ายเขาขออยู่กับเขา เพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ของใครเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ตัวเองไลฟ์สดได้ตังค์ทำคลิปทำ YouTube ได้เงิน ได้ขายของได้ FC พออยู่แล้วอยู่ไม่ได้หรืออยากจะกลับบ้าน ก็ต้องลากลับบ้านดีๆ ต้องลากลับบ้านดีๆไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วหายไปเลย ไม่บอกเขาไม่บอกเจ้าของที่ไปแล้วก็เป็นยังไงล่ะ แล้วยังคือไปแล้วแล้วจะมองหน้ากันยังไง คนมันไม่ใช่อยู่ไกลนะ คนมันไม่ใช่อยู่ไกล คนอยู่ใกล้กันเนี่ยนะ <laughs> นั่นมันหมายความว่ายังไงนั่นมันหมายความว่าการเห็นแก่ตัว ในมุมมองของผมนั้นยายคำขุนเนี่ยเห็นแก่ตัวนะ เห็นแก่ตัวเพราะอะไรรู้ไหมตอนที่เขามีกระแสตอนที่เขามีกระแสตอนมี FC ซื้อโน่นซื้อนี่ให้คุณรักเขา คุณรักเขาคุณนั่นคุณนี่โอ้ช่วยนั่นช่วยนี่ แต่พอไม่มีประโยชน์ คุณไปแบบไม่ธรรมดาไปแบบมีคอนเทนต์อีกด้วยซ้ำไปในยามวิกาลอีกซ้ำไม่ไปลามาไหว้ทั้งที่ไม่ใช่เด็กๆไม่ใช่เด็กๆนั่นแหละครับ